ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย มีผลดำเนินงานดังนี้ กลุ่มอำนวยการงานการเงิน สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ สิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านการเงิน บัญชี พัสดุ และงบประมาณ เข้าร่วมประชุมรับฟังข้อเสนอแนะและแนวทางการปฏิบัติงาน ด้านการเงิน บัญชี พัสดุ และงบประมาณ โดยมีนางสาวปาริชาติชัยสถิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในที่ประชุม การประชุมจัดขึ้นณห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร
งานกิจการพิเศษ
วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน นายพีรพล ประหลอบพันธ์ ข้าราชการครู เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ปัณรสมวาน ครบ สิบห้า วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายสุทธิเมธบุญแสนกุลทวัฒน์ นายอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ ศาลาการเปรียญวัดป่าอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลา กล่าวถวายราชสดุดี และยืนสงบนิ่ง เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างพร้อมเพรียง หลังเสร็จพิธี บุคลากรร่วมกันทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดแต่งต้นไม้ เก็บขยะ และจัดระเบียบพื้นที่โดยรอบ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย
งานบุคลากร
วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครครั้งที่ เก้า และครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวปาริชาติชัยสถิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดประชุมประจำเดือนเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานในการประชุม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดี และประชาธิปไตยในสังคมไทย ผ่านระบบ Microsoft Teams จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีดรเกศทิพย์สุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในที่ประชุม
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดประชุมเพื่อรับฟังการชี้แจง มอบหมายหน้าที่ และแนวทางการจัดทำแผนใช้จ่ายงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานในที่ประชุมณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย
งานประกันคุณภาพ
วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดประชุมเพื่อรับฟังการชี้แจง มอบหมายหน้าที่ และแนวทางการจัดทำข้อมูลรายงานการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมี นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานในที่ประชุม เพื่อให้บุคลากรทุกคนมีความเข้าใจตรงกัน และสามารถดำเนินการจัดทำข้อมูลได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย
กลุ่มจัดการเรียนรู้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรและผู้เรียน ดำเนินการจัดกิจกรรม ให้ความรู้และรณรงค์การป้องกันควบคุมบุหรี่ไฟฟ้า แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภออากาศอำนวย
ทุกวันพุธในเดือนพฤศจิกายน ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านตะกร้าหนังสือ สู่ชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่าน เล็งเห็นความสำคัญของการอ่าน สามารถนำความรู้ไปพัฒนาตนเองได้อย่างมีคุณภาพ ณ ตลาดประชารัฐ ที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย
งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรม ปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย กล่าวเปิดโครงการ และให้โอวาท เพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยภายในงานได้มีการชี้แจงข้อมูลที่สำคัญ ทั้งระเบียบการปฏิบัติตน แนวทางการเรียนรู้ ระบบงานทะเบียน รวมถึงบริการด้านกิจการนักศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบ ข้าราชการครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมบรรณาธิการและจัดทำชุดข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างเรียน Take Home ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมรอยัลซิตี้ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร
งานตามนโยบายเร่งด่วน ในทุกวันจันทร์เวลา แปดนาฬิกา บุคลากรสกรระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำอุดมการณ์รักชาติ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ และความภาคภูมิใจในสัญลักษณ์ของชาติไทย ส่งเสริมจิตสำนึกในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสร้างความสามัคคี
การจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของบุคลากรสกรระดับอำเภออากาศอำนวย ในการดำรงไว้ซึ่งค่านิยมหลักของคนไทย และความภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุทธิเมธ บุญแสนกุลทวัฒน์ นายอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนทุกภาคส่วน เข้าร่วมกิจกรรมทำลายท่อไอเสียรถจักรยานยนต์ ที่มีการดัดแปลงจากกลุ่มวัยรุ่นผู้ขับขี่ ซึ่งส่งเสียงดัง สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภออากาศอำนวย ในการนี้ นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ลานหน้าสถานีตำรวจภูธรอากาศอำนวย
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยคณะบุคลากร ลงพื้นที่ให้บริการสาธิต และสอนการประดิษฐ์ริบบิ้นไว้อาลัย ณ ตลาดประชารัฐที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ภายใต้โครงการ สกรรักน้ำ สืบสานปณิธานแม่ของแผ่นดิน โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมดำเนินกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ภายในกิจกรรมมีการปลูกต้นไม้ เก็บกวาดเศษใบไม้บริเวณพื้นที่ของสกรระดับอำเภออากาศอำนวย